เทพพิสดารบทที่ 71 มีดเดียวสู้แปดทิศห่วงมารคร่าวิญญาณคายมือซ้ายล้วงยาสมานแผลจากอกเสื้อใบหนึ่งเปิดจุกโรยยาผงลงบนปากแผลฉีกชายเสื้อพันบาดแผลไว้จับจ้องมองโฮเทนเสียงกล่าวว่า ท่านมีฝีมือส่งเยี่ยมจริงๆเพียงไม่ทราบเมื่อคู่ท่านใช้ออกด้วยกระบวนท่าใดโฮเทนเสียงยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่าเรียกว่าเกาเร้งห่วงหุนมังกรตลบเมฆกระบวนท่านี้คงเป็นเพลงกระบี่กระมัง มิผิดแม้แต่น้อยเพลงกระบี่ขนานนามว่ากระไร กระบวนท่ามังกรตลบเมฆเป็นท่าเพลงในแปดกระบี่มังกรฟ้าแต่โฮเถนเสียงไม่ตอบคำในบันดลกล่าวว่า ท่านคิดอย่างคำนวณสังกัดสำนักอาจารย์ข้าพเจ้าจากนามของเพลงกระบี่กระมัง เฮ้อท่านหากเกรงว่าเรายังคำนวณสังกัดสำนักอาจารย์ของท่านได้ก็มิกล้าบ่งบอกออกมาก็แล้วกันไปเถอะโหเทนเสียงกล่าวเสียงเย็นชา ต่อยข้าพเจ้าบ่งบอกนามเพลงกระบี่ท่านก็คำนวณสังกัดสำนักอาจารย์ข้าพเจ้าไม่ได้หากแม้นท่านมิยินยอมพร้อมใจให้หยิบฉวยอาวุธขึ้นหักหานกับข้าพเจ้าอีกครา ข้อมือขวาเรารับบาดเจ็บไม่อาจหักหานสืบต่อยังคงรอไว้โอกาสหน้าเถอะ ข้าพเจ้าจะรอคอยท่านทุกโอกาส ห่วงมารคร่าวิญญาณสาวเท้าไปก้มกายลงเก็บห่วงมารขึ้นจากพื้นหันกายทะยานกลับขึ้นเวทีด้วยพลังฝีมือของห่วงมารคร่าวิญญาณยังสะกดเหล่ายอดฝีมือไว้มิมีผู้ใดกล้าลงมาประลองด้วยอย่าว่าแต่โฮเทนเสียงยังมีพลังฝีมือเหนือล้ำกว่าห่วงมารคร่าวิญญาณดังนั้นห่วงมารคร่าวิญญาณพอกลับขึ้นบนเวทีกึ่งกลางวงเพียงหลงเหลือโหเทนเสียงยืนโดดเดี่ยวเป็นสง่าเพียงลำพังประมุขนิกายกระดูกขาวพอเห็นเช่นนั้นจึงผุดลุกขึ้นกล่าวเสียงกังวานหากไม่มีคนลงมาอีกตำแหน่งองครักษ์พิทักษ์และกระบี่เทพฤทธิ์จะเป็นของโฮเสี่ยวเฮียบแล้วเพิ่งขาดคำบนเวทีทิศตะวันตกใต้ล้วนปรากฏเงาร่างสายหนึ่งพุ่งปราดขึ้นและเลี้ยวลงยังกึ่งกลางวงทั้งสองล้วนมีตัวเบาเลิศล้ำและเลี้ยวล่างลงสู่พื้นโดยพร้อมเพรียงไม่จำแนกลำดับก่อนหลัง หนึ่งในสองสวมใส่ชุดเหลืองอายุ50เศษฉายาโงตักเจียฝ่ามือเบญจพิษเสียงต่างหัวอีกผู้หนึ่งอายุ40เศษสวมใส่ชุดบัณฑิตนักศึกษามือถือพัดจีบด้ามหนึ่งกับเป็นทิซี่ซิ่วสือบัณฑิตพัดเหล็กเอ่งฮีเพ่งซึ่งมีนิสัยก่อกิ้งชั่วร้ายทั้งสองพอสัมผัสพื้นล้วนรู้สึกเหนือความคาดหมายหันมาสบตากันวูบยืนตะลึงรานชั่วขณะบัณฑิตพัดเหล็กก่อกิ้งดวงตาเที่ยวหนึ่งพันประสานมือต่อฝ่ามือเบญจพิษกล่าวว่า เสียงเฮียเมื่อบังเกิดความกระตือรือร้นใครทดสอบฝีมือก็เชิญลงมือก่อนผู้น้องจะลาดถอยไปชมดูอยู่ด้านข้าง จบคำสลับเท้าถอยห่างไปฝ่ามือเบญจพิษคุกคีในบูริมมาชั่วชีวิตย่อมเข้าใจว่าเปลือกนอกบัณฑิตพัดเหล็ก คล้ายถ่อมตนแท้ที่จริงคิดใช้มันหารหักก่อนหากแม้นมันโชคดีได้ชัยบัณฑิตพัดเหล็กย่อมฉกฉวยโอกาสที่มันเสื่อมสูญเรี่ยวแรงเหน็ดเหนื่อยอ่อนล้าทุ่มเทวิชาฝีมือโค่นมันพ่ายแพ้ แต่ต่อให้ฝ่ามือเบญจพิษพ่ายแพ้ในเงื้อมือฝ่ายตรงข้าม ก็สามารถลิดรอนเรี่ยวแรงโหเทียนเสียงมิว่าอย่างไรยังเป็นประโยชน์ต่อบัณฑิตพัดเหล็กฝ่ามือเบญจพิษเมื่อเข้าใจเช่นนี้ย่อมไม่ทะยานเข้าหารหักก่อนหัวเราะเฮ้อฮะกล่าวว่า เองเฮียไม่ต้องเกรงใจเราสมควรให้เกียรติแก่ท่านขอเชิญท่านพิสูจน์ผลแพ้ชนะกับมันก่อนเถอะ จบคำผิวถอยจากวงเช่นกันบัณฑิตพัดเหล็กเองฮีเพ่งกล่าวว่า เสียงเฮียเชิญก่อนเถอะฝ่ามือเบญจเพชรเสียงต่างหัวยืนกรานว่าไม่ยังคงให้เองเฮียลงมือก่อนโหเทียนเสียงปราดเปรื่องเป็นอัจฉริยะพอเห็นทั้งสองผักใสบ่ายเบี่ยงก็เข้าใจเหตุการณ์กว่าครึ่งเปล่งเสียงหัวเราะดังกังวานกล่าวว่า ในความเห็นข้าพเจ้าสองท่านไม่ต้องบ่ายเบี่ยงเกี่ยงงอนกันอีกทั้งสองพากันกวาดตามายังโหเทียนเสียงฝ่ามือเบญจพิษถามว่าเป็นไรหรือ โหเทียนเสียงยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่า สองท่านเมื่อบ่ายเบี่ยงไปมา ยายไม่ผนึกกำลังกันหารหักกับข้าพเจ้าจะรวบรัดหมดจดกว่า วาจานิยโสโอหังยิ่งทั้งยังหยางหยันยอดฝีมือทั้งสองอย่างใหญ่หลวง ทั้งสองล้วนหน้าแปรเปลี่ยนไปฝ่ามือเบญจพิษทะลึงจ้องมองโหเทียนเสียงกระชากเสียงว่าเด็กน้อยลำพองพยองนักโหเทียนเสียงกล่าวยังเฉยชา ข้าพเจ้าเพียงเสนอแนะขี้คายปัญหาให้กับสองท่านขอเพียงพวกท่านสามารถเอาชัยข้าพเจ้า ปลายตามายังบัณฑิตพัดเด็กเอ่ยสืบต่อ พวกท่านค่อยทุ่มเทวิชาฝีมือเข้าพิสูจน์ความเหลื่อมล้ำต่ำสูงกันเยี่ยงนี้ไม่ว่าผู้ใดก็ไม่เสียเปรียบทั้งยังเป็นการคลี่คลายปัญหาเฉพาะหน้าให้กับสองท่าน ประมุขนิกายกระดูกขาวกล่าวเสียงกังวาน วิธีอันประเสริฐกำลังขวัญอันฮึกหาญของโหเสี่ยวเฮียบเป็นที่เลื่อมใสของผู้คนจนหมดหัวใจ บัณฑิตพัดเด็กไม่เสียทีที่เป็นชนชั้นชั่วร้ายโหเทียนเสียงพอประกาศว่าให้มันกับฝ่ามือเบญจพิษผนึกกำลังกันจู่โจมสีหน้ามันต้องแปรเปลี่ยนไป แต่มิคล้ายกับฝ่ามือเบญจพิษ ซึ่งกระชากเสียงอย่างขุ่นแค้นเพียงยืนหยัดอยู่ด้านข้างอย่างเยือกเย็น จบจนประมุขนิกายกระดูกขาวกล่าวจบคำบัณฑิตพัดเด็กจึงหัวเราะอย่างเยือกเย็นจับจ้องมองฝ่ามือเบญจพิษกล่าวว่า เสียงเฮียตกลงใจอย่างใด ฝ่ามือเบญจพิษกล่าวอย่างคุ้นคิด เรื่องนี้ ผู้แซ่โหเมื่อกล้าคุยโอเช่นนี้ย่อมมั่นใจว่าสามารถเอาชัยการผนึกกำลังของเราท่านได้อย่าว่าแต่อาวเอียงก่าจู้สนับสนุนเห็นพ้องเราท่านยังคงเคารพไม่สู้ทำตามคำสั่ง ฝ่ามือเบญจพิษขบคิดแล้วกล่าว เองเฮียเมื่อกล่าวเช่นนี้เราก็ขอปฏิบัติตาม บัณฑิตพัดเด็กเบือนหน้าไปยังโหเทียนเสียงกล่าวอย่างเยือกเย็นท่านที่นับถือระวังโหเทียนเสียงเลิกเขียวเรียวงามกล่าวว่าท่านลงมือเถอะ บัณฑิตพัดเด็กตวาดว่าอย่างนั้นรับกระบวนท่าจบคำ สะอึกเข้าประชิดใกล้โหเทียนเสียงสะบัดข้อมือวูบที่พุ่งพัดจีบมาถึงเบื้องหน้าโหเทียนเสียงการพัดมันจัดทำจากเหล็กกล้ากระบวนท่าพอจู่โจมออกจึงปรากฏพลังกล้าแข็งขุมหนึ่งพุ่งวาบถึงใบหน้าโหเทียนเสียง กระบวนท่าพัดมันพอลงมือฝ่ามือเบญจพิษก็ตวาดก้องถาโถมเข้าหาดุจสายลมกราดฟาดฝ่ามือใส่ด้านหลังโหเทียนเสียงโหเทียนเสียงหัวเราะดังกังวานสลับเท้าด้วยท่าเท้าพิสดารหลบเลี่ยงจากท่าพัดฝ่ามือทั้งสองและแล้วโบกสะบัดแขนเสื้อข้างซ้ายใช้ออกด้วยท่าปาดจุดสกัดชีพจรใส่ข้อมือทั้งสองของฝ่ามือเบญจพิษ มือขวาสลัดวูบปลายมีดสั่นพลิ้วเป็นประกายหลายวงครอบคลุมใส่บัณฑิตพัดเหล็ก อากับกริยาถลันหลบเลี่ยงตีโต้สนองคืนมีเพียงรวดเร็วดุจสายฟ้าทั้งยังสุขุมหนักแน่นฝ่ามือเบญจพิษบัณฑิตพัดเหล็กล้วนจะสถานหวั่นไหวรั้งกระบวนท่าถอยกายก้าวใหญ่หลบเลี่ยงจากท่าแขนเสื้อเพลงมีดสั้นแต่ทั้งสองถดถอยแล้วสะอึกเข้าหาอีกคราหนึ่งสะบัดกวัดแกว่งสองมือก็เกิดเป็นเงาฝ่ามือแน่นขนาดดุจขนเขา พลังลมทะลักทลายอย่างเกรี้ยวกราดรุนแรงอีกผู้หนึ่งร่ายลำพัดเหล็กดุจกังหันขายสายฝนโหมสาดซัดทุกท่วงท่าจี้ใส่จุดเส้นสำคัญพลิกแพงชั่วร้ายยิ่งโหเทียนเสียงพอเห็นทั้งสองเริ่มตะลุยลุกไล่ย่อมมิกล้าชะล่าเลินเล่อสะบัดควงมีดสั้นก็เกิดเป็นประกายเย็นเยียบวงหนึ่งพริบตานั้นบริเวณซ้ายขวาหน้าหลังโหเทียนเสียงปรากฏม่านอาวุธแผ่กระจายเรืองรอง ต้านทานรับการจู่โจมทั้งสองอย่างเข้มแข็งรัดกุมฝ่ามือเบญจพิษบัณฑิตพัดเหล็กล้วนเป็นยอดฝีมือแห่งยุคทราบดีว่าโหเทียนเสียงมีฝีมือเลิศล้ำสุดอย่างคาดพอลงมือก็ระดมใช้ไม้ตายผัดกันลุกถอยอย่างว่องไว มันสองแม้ไม่เคยผนึกกำลังจู่โจมมาก่อนมีอาจผสมผสานจนแนบเนียนไร้ช่องโหว่แต่ทั้งนี้เพราะรอบรู้กว้างขวางจึงหนุนเสริมกันและกันอย่างกลมกลืนไม่คาดต่อให้จู่โจมโหมรุกอย่างใดก็ไม่อาจทะลวงผ่านม่านอาวุธที่โหเทียนเสียงผนึกขึ้นรุกล้ำเข้าไปแม้แต่น้อย ชั่วพริบตาทั้งสองจู่โจมคนละ10 กว่ากระบวนท่ากับมิสามารถกระทบกระทั่งถูกโหเทียนเสียงแม้แต่ชายเสื้อโหเทียนเสียงอาศัยมีดสั้นเล่มเดียวสะบัดกวัดแกว่งอย่างปราเปรียวตามใจนึก แม้ไม่ได้ตีโต้สนองคืนแต่ก็ปราศจากวี่แววสับสนรวนเรจนบัดนี้ฝ่ามือเบญจพิษบัณฑิตพัดเหล็กเพิ่งทราบว่าโหเทียนเสียงมีฝีมือสุดสูงเหนือล้ำกว่ามันสองมากมายนักแต่มันสองแม้สำนึกว่ามิใช่คู่มือโหเทียนเสียงกลับไม่อาจเลิกราในลักษณะนี้ได้ ได้แต่ตัดใจอย่างเด็ดเดี่ยวรวบรวมเรี่ยวแรงโหมรุกกระหน่ำ ยามนี้ยอดฝีมือบนเวทีรอบด้านล้วนเบิกตาจ้องมองมายังวงต่อสู้เป็นจุดเดียวโดยเฉพาะเรามือกระบี่ยิ่งเพ่งพิจารณาท่ากระบี่ของโหเทียนเสียงโดยมิกระพริบ ที่แท้โหเทียนเสียงแม้ใช้มีดสั้นเป็นอาวุธแต่กระบวนท่าที่ทยอยใช้ออกล้วนเป็นท่าเพลงกระบี่ดังนั้นมือกระบี่ในบริเวณต่างครุ่นคิดที่มาของเพลงกระบี่คิดหมายอย่างคำนวณว่าโหเทียนเสียงสังกัดสำนักอาจารย์ใดเรายอดฝีมือล้วนรู้สึกว่าในท่วงท่าเข้มแข็งองอาจของเพลงกระบี่โหเทียนเสียงแฝงอานุภาพพลิกแพงซับซ้อนยามใดที่ตีโต้คงเกลี้ยวกาดประหนึ่งถล่มศิลาทลายบรรพตสุดที่ฝ่ามือเบญจพิษและบัณฑิตพัดเหล็กจะต้านรับได้ เพลงกระบี่ในใต้ล่าแม้มากมายไพศาลต่างมีปมเด่นของกันและกันแต่ต้องนับเพลงกระบี่สองสัมพันธ์เรียงงี้เกี่ยมหวบของสำนักบูตึงที่ละเอียดลึกซึ้งที่สุด ครั้งนี้สำนักบูตึงส่งเชงงวนเต้าเจี้ยงลุดมาร่วมพิธีแทนเจ้าสำนัก เชงงวนเต้าเจี้ยงเป็นซือตีศิษย์ผู้น้องของเจ้าสำนักบูตึงเชงหือเต้าเจี้ยงมีเพียงแตกฉานเพลงกระบี่ของสำนักทั้งยังรอบรู้กว้างขวางแต่ทว่าพอเห็นเพลงกระบี่โหเทียนเสียงรู้สึกวิถีกระบี่ลึกล้ำไพศาลชั่วชีวิตไม่เคยพบผ่านมาสร้างความเคารพเลื่อมใสจนหมดหัวใจส่งเสียงทอดถอนใจออกมา ผู้แทนสำนักง่อใบฉายาง่อเสียงใต้สื่อซึ่งนั่งร่วมโต๊ะด้วยพันถามว่าเต้าเฮียสหายทางธรรมฉะไหนทอดถอนใจ เชงงวนเต้าเจี้ยงกล่าวเบาๆใต้สื่อร่วงรู้วิถีกระบี่ของโหเสี่ยวเฮียบหรือไม่ ไม่ทราบเป็นไรหรือเชงงวนเต้าเจี้ยงทอดถอนใจกล่าวว่า อาตมาค้นคว้าเพลงกระบี่มาชั่วชีวิตจนบัดนี้เพิ่งได้เปิดหูเปิดตาทราบว่าวิถีกระบี่ลึกล้ำไพศาลดุจห้วงสมุทรอดทอดถอนใจมิได้เพิ่งขาดคำบังเกิดเสียงโหเทียนเสียงดังกังวานว่า สองท่านมีฝีมือเพียงนี้เองบัดนี้ข้าพเจ้าจะเริ่มตีโต้แล้วโปรดระวังจบคำรุ้งเย็นอย่าเยียบพันกระจายจ้ามีดสั้นเล่มเดียวแผ่ขยายเป็นประกายนับร้อยพันสายตีโต้รุกไล่อย่างรวดเร็วรุนแรงฝ่ามือเบญจพิษและบัณฑิตพัดเหล็ก เห็นไม่อาจทะลวงผ่านม่านกระบี่โหเทียนเสียงเข้าไปก็เสื่อมสูญความฮึกหาญ ที่กัดฟันยืนหยัดเพียงเพื่อรักษาหน้าตนเองเท่านั้นโหเทียนเสียงพอลงมือตีโต้การผนึกกำลังของมันสองก็ถูกคุกคามจนสับสนลวนเลอนุภาพลดทอนลงโหเทียนเสียงพันตวาดดังกังวานมีดสั้นในมือขวาใช้ออกด้วยท่าเจี๊ยพัวเทียนเกียฟ้าสถานดินทรายตวัดเคียใส่พัดเหล็กของบัณฑิตพัดเหล็กแขนเสื้อข้างซ้ายโบกวูบปาดใส่ข้อมือฝ่ามือเบญจพิษดุจประกายไฟ มีดสั้นแขนเสื้อโหเทียนเสียงถูกใช้ออกโดยพร้อมเพรียงพิสดารว่องไวเหลือประมาณฝ่ามือเบญจพิษบัณฑิตพัดเด็กล้วนจะสถานหวั่นไหวคิดหมายถดถอยหลบเลี่ยงแต่ไหนเลยทันท่วงทีแววเสียงโลหะปะทะกันดังเปรื่องใหญ่ประสานกับเสียงครางหนักๆเงาคนส่วนเซถลาประกายมีดพันสลายวับ เห็นโหเทียนเสียงพลิกข้อมือซ่อนมีดสั้นไว้ตังศอกยืนหยัดอยู่กึ่งกลางวงเพ่งตาเจิดจ้าวาวับจ้องมองคู่ต่อสู้ทั้งสองเขม็งนิ่ง กระบวนท่าฟ้าสถานดินทลายของโฮเทียนเสียงกระแทกพัดเหล็กของบัณฑิตพัดเหล็กปิวกระเด็นขณะเดียวกันแขนเสื้อข้างซ้ายปาดถูกข้อมือฝ่ามือเบญจพิษ ทั้งสองยามแตกตื่นตระหนกพากันถอยห่างวาเศษใบหน้าบิดเบี้ยวจนปั้นยากตะลึงรานกับที่ชั่วครู่ให้หลังบัณฑิตพัดเหล็กจึงข่มสติลงกล่าวว่าเสี่ยวเฮียฝีมือเลิศล้ำภายหน้าหากมีโอกาสค่อยรับการสั่งสอนใหม่ จบคำก้าวยาวๆไปเก็บพัดเหล็กขึ้นจากพื้นก้าวกับฝ่ามือเบญจพิษว่าเสียงเฮียพวกเราไปกันเถอะฝ่ามือเบญจพิษเสียงต่างหัวพงกศีรษะรับก้าวยาวๆไปอยากปากหุบเขาประมุขนิกายกระดูกขาวกล่าวเสียงกังวานสองท่านโปรดชะงักเท้าฝ่ามือเบญจพิษบัณฑิตพัดเหล็กหันกายกลับมากวาดตามองประมุขนิกายกระดูกขาวกล่าวว่า กาจู้มีคำแนะนำใดจะสั่งสอน ตอนนี้การชุมนุมยังไม่เลิกราการเลี้ยงไม่ทันสิ้นสุดสองท่านไหนเลยจากไปอย่างฉุกระหกได้บัณฑิตพัดเหล็กกล่าวว่า ขอบพระคุณในน้ำใจกาจู้เพียงแต่เราสองไม่อาจบากหน้าอยู่สืบต่อไปแพ้ชนะเป็นเรื่องธรรมดาในการต่อสู้สองท่านใหญ่ต้องนำพามาปารมหากแม้นยังเห็นแก่หน้าเราโปรดกลับที่นั่งเดิมเดิมกินสุราอาหารอย่างเต็มที่โจบจนงางเลี้ยนเลิกราค่อยจากไปเป็นไร บัณฑิตพัดเหล็กและฝ่ามือเบญจพิษเห็นประมุขนิกายกระดูกขาวเฝ้าเหนียวรั้งทัดทานต้องหันมาสบตากันวูบฝ่ามือเบญจพิษเสียงต่างหัวกล่าวว่า เอ็งเฮียเห็นเป็นอย่างไร บัณฑิตพัดเหล็กเอ็งฮีเพ่งกล่าวว่า อ้าวเอียงกาจู้เมื่อกล่าวเช่นนี้เราท่านหากยืนการจากไปออกจะไร้มารยาทแล้วเสียงเฮียเห็นพ้องหรือไม่ ฝ่ามือเบญจพิษผงกศีรษะรับหันกายมาประสานมือคารวะต่อประมุขนิกายกระดูกขาวกล่าวว่ากาจู้เมื่อให้เกียรติแก่เราสองเช่นนี้พวกเราเคารพไม่สู้ทำตามคำสั่งจากนั้นแยกย้ายกลับขึ้นเวทีพร้อมกับบัณฑิตพัดเหล็กพริบตานั้นรอบบริเวณกลับคืนสู่ความสงัดงันอีกครายอดฝีมือตามเวทีต่างๆถูกพลังฝีมืออันเลิศล้ำสุดยอดของโฮเทนเสียงสะกดจนระย่นย่อมิว่าผู้ใดก็ไม่อาจปุดปอบกำลังขวัญลงมาพิสูจน์ฝีมืออีกชายชราตาเขียวปัดฉายาอสูรเหี้ยมพอเห็นเช่นนั้นพันขยับเขยื้อนริมฝีปากส่งเสียงทางลมปานถ่ายทอดวาจาต่อประมุขนิกายกระดูกขาวประมุขนิกายกระดูกขาวพอฟังจบความจึงผุดลุกขึ้นประกาศว่า เราจะนับ1 ถึง 5หากยังไม่มีผู้ใดลงมาตำแหน่งองครักษ์พิทักษ์และกระบี่เทพฤทธิ์จะเป็นของโหเสี่ยวเฮียบ จากนั้นเริ่มต้นนับว่า1 2 3จบจนนับถึง5ยังไม่มีผู้ใดลงมา ประมุขนิกายกระดูกขาวจึงประกาศว่าโหเสี่ยวเฮียบบัดนี้ท่านดำรงตำแหน่งองครักษ์พิทักษ์มึ่งจู้ประมุขนิกายแล้วโหเทียนเสียงย่อมไม่กระตือรือร้นสนใจต่อตำแหน่งที่ว่าปากทักถามว่า มิทราบเมื่อใดสามารถน้อมพบมึ่งจู้ สำหรับความนี้ต้องรอให้มึ่งจู้แจ้งมา มึ่งจู้ตอนนี้อยู่ที่ใด ประมุขนิกายกระดูกขาวส่ายหน้ากล่าวว่า เล่าหูก็มิทราบ สำหรับตอนนี้กาจู้สมควรมอบกระบี่เทพฤทธิ์มาแล้ว ประมุขนิกายกระดูกขาวหัวเราะฮาฮากล่าวว่า โหเสี่ยวเหียบโปรดวางใจกระบี่เทพฤทธิ์ย่อมมอบให้ในบันดล เบือนหน้ามายังดาวเพชฌฆาตสั่งว่าตะเตรียมกระบี่และสุราเลิศรสดาวเพชฌฆาตรับคำลุกขึ้นจากที่นั่งหยิบฉวยป้านหยกใบหนึ่งรินสุราลงในจอก3จอกวางจอกไว้บนถาดเงินใบหนึ่งถือถาดเงินสาวเท้าถึงข้างเก้าอี้ปูหนังเสือซึ่งประมุขนิกายกระดูกขาวนั่งอยู่เมื่อครู่เห็นดาวเพชฌฆาตสอดมือไปในถุงย่ามหนังเสือดาวซึ่งแขวนอยู่บนพนักเก้าอี้ดึงกระบี่ประดับในฝักหนังฉลามยาวประมาณ3เชีย สลักลวดลายโบราณออกมาเล่มหนึ่งวางขวางอยู่บนถาดเงินเรายอดฝีมือพอเห็นเช่นนั้นมิต้องบอกก็ทราบว่ากระบี่ลวดลายโบราณเล่มนั้นคือกระบี่เทพฤทธิ์ดาวเพชฌฆาตถือถาดเงินสาวเท้าถึงข้างกายประมุขนิกายกระดูกขาวที่เล็มเวทีน้อมกายกล่าวว่า เรียนกาจู้ตะเตรียมเรียบร้อยแล้วประมุขนิกายกระดูกขาวผงกศีรษะรับกล่าวว่าอย่างนั้นลงไปจบคำผิวระลิ่วลงจากเวทีดาวเพชฌฆาตชูถาดเงินขึ้นสูงติดตามลงไปอย่างกระชั้นชิดทั้งสองสาวเท้าถึงเบื้องหน้าโหเทียนเสียงห่างประมาณ4เชียจึงหยุดยั้งลงประมุขนิกายกระดูกขาวกล่าวว่าโหเสี่ยวเฮียบ ฝีมือเลิศล้ำสุดยอดเป็นที่เลื่อมใสของผู้คนเราฮูขอใช้สุราจืดชืด3จอกขอแสดงความยินดีด้วยจบคำหยิบฉวยสุราจากถาดเงินในมือดาวเพชฌฆาตจอกหนึ่งยื่นส่งถึงเบื้องหน้าโหเทียนเสียง